สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Total War Warhammer นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสู้กันระหว่าง High Elf และ Empire มาเริ่มกันที่แนะนำ unit ของฝั่ง High Elf กันก่อนนะครับนำทัพมาโดย Alice Anna นะครับ ก็เป็นแม่ทัพสายโจมตีระยะไกลนะครับ มี skill สร้างร่างแยกนะครับ แล้วก็ skill ยิงทำ damage อย่างรุนแรงสำหรับการจัดทัพของ High Elf นะครับ แบ่งเป็น 2 ฝั่งคือฝั่งด้านหน้ากับฝั่งด้านหลังเนาะ ทางฝั่งด้านหลังนะครับเป็น Elerian Reaver แล้วก็ Elerian Reaver Archer นะครับ ทางฝั่งด้านหน้าจะเป็น Spearman Archer แล้วก็ Dragon Prince นะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย ยกเว้นเป็น Silver Helm นะครับอ่านมาทางด้านของนักเวทนะครับ เป็น Mage Lord of Light นะครับ มี skill ป้องกันแล้วก็ skill จับนะครับ Flame Prior Phoenix เป็น unit เคลื่อนที่เร็วนะครับโจมตีเจาะเกราะมีเวทปล่อยไฟทิ้งลงไปเป็นระเบิดนะครับ แล้วก็มี skill ฟื้นเลือดตัวเองได้ด้วยนะครับ แต่ว่าโอกาส 50-50 เนาะทางฝั่ง Empire นำทัพมาโดยคาฟรานนะครับ ก็เป็นแม่ทัพสายต่อสู้สาย duel นะครับ มี skill buff เนาะทางด้านหลังเป็น Demigryph Knight นะครับ Halberd แล้วก็ Royal Dog Gift Fire นะครับ เป็น LR ของ Demigryph Knight Halberd เนาะ ก็เป็นทานม้าโจมตีเจาะเกราะนะครับ มีติด Silver Bullet มาด้วยนะครับ การจัดทัพก็เป็น Swordman Spearman นะครับ เป็นทัพหน้า แล้วก็มี Hammer of the Witch นะครับ เป็น Great Cannon เป็นปืนใหญ่ที่โจมตีเป็นเวทมนต์ด้วยนะครับ ติด Outrider มาด้วยนะครับ ทานม้า Skirmish ยิงเจาะเกราะมา 2 กองนะครับ แล้วก็ทางนักเวท เป็น Jade Wizard นะครับ มี skill heal หมู่แล้วก็ skill heal เดี่ยวนะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะมีคลิปลงอยู่เรื่อยๆเนาะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เริ่ม battle กันแล้วและเริ่มอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ Elerian Reaver วิ่งเข้ามาชาร์จปืนใหญ่ไปก่อนเลยนะครับ แต่ว่ามีคาฟานกับ Demigryph Knight เข้ามาช่วยนะ น่าจะแตกอย่างรวดเร็วนะครับ Elerian Reaver ทางฝั่งธนูก็ยิงไว้อยู่นะครับ ยิงต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้อลิฟนาโดน Outrider ยิงอยู่นะครับ เจ็บอยู่เหมือนกัน ต้องสร้างร่างแยกมายันไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ยิงอลิฟนามากเกินไปเนาะ ยิงสวนมาเหมือนกันนะ ดูภาพรวมนะครับ ทางพลพื้นราบของ High Elf ก็เคลื่อนที่เข้ามาแล้วนะครับ Dragon Prince กับ Phoenix ก็เคลื่อนที่ไปใกล้ๆทัพของ Empire แล้วเหมือนกัน ชาร์จเข้ามานะครับ ชาร์จใส่ Jade Wizard ไปก่อน แล้วก็ทะลุไปถึงแนวกลางของ Empire แล้วอลิปนาโชว์ skill 360 องศานะครับ ยิงใส่พลปืนไปก่อน แต่ทางด้านหลังก็โดนปิดล้อมแล้วเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ น่าจะแตกอีกครับหนึ่งนะอิลิเลียนริเวอร์ แต่พลปืนอยู่เดี่ยวแล้วนะครับ ก็โดนธนูม้ายิงไปแตกเหมือนกัน ทางซิลเวอร์แฮมนะครับ เห็นจังหวะก็เข้ามาชาร์จ Swordsman ไปก่อนเลย ทางด้านหน้าก็เข้าประชิดกันแล้วนะครับ มีฟีนิกซ์นะครับ มาหยุดมาให้พลปืนมีโอกาสได้ยิงเนาะ ยื้อไว้นะครับ แต่ว่าก็เจอกับ Spearman เหมือนกันนะ ก็มีได้มีเสียครับ แต่ว่าคาฟานทะลุมาถึงแผงหลังแล้วนะครับอลิอานาอยู่คนเดียวไม่มี unit คอยป้องกันด้วย อย่างนี้เจ็บหนักแน่นอนนะครับ โดนชาร์จลงมาแล้วโดน1ที2ทีนะครับ เกินครึ่งหลอดไปแล้ว3ที โอ้ยจะตายแล้วมี เน็ตนะครับมาช่วยไว้แล้วก็ซิลเวอร์เฮมคอยมาช่วยแต่ว่าไม่น่าจะไหวแล้วนะครับอลิปนาออกจากสนามรบไป โอ้โห เสียหายอย่างหนักเลยนะครับ ทาง High Elf Outrider ที่โดนไล่มาจาก Ilian River ก็มาเจอกับซิลเวอร์เฮมอีกนะครับ น่าจะแตกเหมือนกันนะ Outrider ทางด้านของเจ็ดวิสาทโดนล้อมจากทาง Dragon Prince นะครับ น่าจะเสียหายหนักเลยนะ ทางฟีนิกซ์ก็แตกทับไปเหมือนกัน ออกจากสนามรบไปแล้วนะครับ มี heal มาจากทางเจ็ดวิสาทแต่ก็ไม่ไหวนะครับ แตกทับเรียบร้อย แต่ Dragon Prince ก็เจ็บหนักนะ เพราะโดน เราดิมิกิฟไนท์นะครับ ตรงนี้พลปืนก็ยังโดนกวนไม่อยู่ ส่วนทางด้านหลังอลิฟนาสร้างร่างแยกนะครับ แต่ว่าก็ เลือดเหลือน้อยเกินไปนะ แตกทับไปนะครับ ไม่ไหว คาฟานหลังเสร็จภารกิจก็บินออกมาก่อนนะครับ ทางด้านหลังพลธนูก็ยังมีเวลาไว้ยิงอยู่นะ แต่กอนปิก็แตกทับไปอีกเหมือนกันนะครับ แตกทับกันเยอะเลยทั้งสองฝั่ง unit ที่เก่งๆนะครับ แตกทับกันไปเยอะเลย มีการชาร์จเข้ามานะครับ จากอิเลียนริเวอร์ใส่กองหน้า ก็ทำ damage ไปละครับ คอยช่วยทางด้านหลังคาฟ้านเข้ามาชาร์จ พลธนูอีกแต่ว่าโดนเน็ตไว้นะครับ แล้ว Spearman กับซิลเวอร์เฮมนะครับ เข้ามาลุมเนาะช่วยกันลุมนะครับ กด buff มาเพียบเลย คาฟาน ทำ damage ได้ไม่มาก แต่ก็ค่อยๆลุมกันไปนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจ ดิมิกิฟไนท์ก็เข้ามาช่วยชาร์จตรงแผงหน้าแล้วนะครับ อาจจะวิ่งช้าสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า เหนื่อยแล้วนะครับ ไล่ unit มาเยอะแล้วเหมือนกัน คาฟานก็ถอยก่อนนะครับหลังจากโดนลุม พลม้าธนูนะครับคอยมายังไว้นะครับมายื้อไว้ ยื้อบวช ยันนะครับเป็นยั้งนะ ยันไว้นะครับไม่ให้ คาฟานไปไหนแต่ดิมิกิฟไนท์ก็เข้ามาช่วยนะครับแป๊บเดียวเลือดทหารม้าเนี่ยหายหวบเลยนะครับ แตกทัพอย่างรวดเร็วเนาะ เหลือแต่ Spearman นะครับ ยังช่วยไว้อยู่ พอเสร็จภารกิจก็ถอยกันแล้วครับดิมิกิฟไนท์ ไปช่วยตรงอื่นต่อนะ ทางด้านคาฟานก็บินไล่พลทหารม้าไปนะครับออกสนามรบไป นี่แหละ ลิเลียนริเวอร์ธนูนะครับ แตกทัพเรียบร้อย ทางฝั่งไฮเอลเนี่ยไม่เหลือทหารม้าแล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ เสียหายหลายแสนแล้วครับอย่างนี้ ดูภาพรวมกันสักนิดนึงนะครับ โอ้แต่ว่าทางไฮเอลฟ์เนี่ยพลทหารราบยังเหลือพอโอเคอยู่นะครับเมื่อเทียบกับทาง Empire โดนยิงนะครับมาจากเรียบมาโอ้ยังไหวนะครับยังกลับมาช่วยได้นะ ทาง mage นะครับก็พยายามวิ่งเข้าไปช่วย เหลือเลือดนิดเดียวเนี่ยยังพออยู่ได้นะครับ mage ก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ จะได้ไม่แตกทัพอีกเนาะ แต่ว่าคาฟ้านะครับก็บินข้ามภูเขามาแล้ว ดิมิกิฟไนท์ก็ยังไล่อิเลียนริเวอร์อยู่นะครับ คาฟานนะครับบินมาแล้วผมขอดูมุมกว้างหน่อยละกันเนาะ ว่าตรงไหนจะเริ่มก่อนนะครับ ดูเหมือนคาฟานจะบินเข้ามานะครับจะเอาแล้ว แต่ว่าโดนเวทเน็ตไว้นะครับ ตึงไว้แล้วก็ให้พลธนูนะครับช่วยกันยิงลิฟอานาก็ใช้มูนโบยิงใส่หน้าคาฟานไปนะครับเลือดเหลือน้อยมากแล้วแล้วก็ล่วงจากเดดครอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแตก คาฟานเสียชีวิตเรียบร้อยนะครับ โอ้เป็นช็อตที่ทำได้ดีเลยจากทางไฮเอล ยิงมาช่วยอีกครั้งนะครับจากทางอลิสอานา โอ้ทาง Empire ที่เสียแม่ทัพไปเนี่ยกำลังใจลดไปเยอะเลยนะครับ โอ้ดิมิกิมนั้นก็แตกทัพไปแล้วอันนึง เหลืออีกกองหนึ่งนะครับ จากเสียเปรียบเนี่ยกลับมาเป็นเท่ากันแล้วนะครับแล้วก็ได้เปรียบตรงที่ว่ามีพลพื้นราบเยอะด้วยนะครับทางไฮเอลฟ์ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ทาง Mage ก็เดินมาให้กำลังใจพลพื้นราบอลิสนาก็คอยยิงอยู่ไกลๆนะครับ ยิงใส่ Demigryph Knight ร่วงไป2เลยนะครับเมื่อกี้ Silver Bullet ก็ถอยมาตั้งแนวยิงไว้ก่อนนะครับแต่ว่าพล Spearman เนี่ยมีเยอะนะครับ ก็วิ่งทะลุมาถึงแผงหลังแล้วก็แตกทับไปเรียบร้อยนะครับ Silver Bullet Royal Order of Gift Fire ไม่ใช่นะครับ Demigryph Knight เฉยๆเนาะเข้ามาชาร์จนะครับ แต่ว่ากำลังใจก็เริ่มเหลือน้อยและก็ไม่ไหวนะครับทาง High Elf ได้รับชัยชนะไป ดูผลประกอบการกันสักนิดนึงครับมีทั้งส่วนที่เล่นได้ดีแล้วก็ส่วนที่ยังต้องพัฒนาอีกอยู่นะครับทั้งสองฝั่งเลยส่วนผมที่เล่น High Elf นี่ก็ลืม Phoenix ไป เลยนะครับทาง Empire ก็ Outrider นะครับลืมไมโครเนาะเลยทำให้แบบวิ่งไปเจอฐานม้าอย่างนั้นนะครับ ก็พัฒนากันต่อไปนะครับส่วน MVP ผมขอยกให้ Demigryph Knight ละกันนะครับคอยเข้าไปชาร์จหลายๆที่เลยนะคอยเคลียร์คนทหารมาแล้วก็ช่วยชาร์จพื้นราบเงี้ยครับทำได้ดีเลย โอเคครับหวังว่าจะสนุกกันเนาะยังไงก็ขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับการ Subscribe หรือกดติดตามเนี่ยมีผลกับผมมากนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังเป็นช่องเล็กๆอยู่เนาะไงก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ